ค่ะ
ท่านทำได้ดีมากนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่เป็นผลนะเพราะผมเชื่อไม่อย่างคุณศรีว่าเขาปักธงเอาไปแล้ว ก็จะซัดสักอย่างจะพูดยังไงเขาก็ไม่ฟังนะฮะ
อืม
ก็ก็ก็ผมก็เลย อยากอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งที่คุณศรีเขายกตัวอย่างโทมัสเจฟเฟอร์สันนะ
ค่ะ
โทมัสเจฟเฟอร์สันคือใครคือเงี้ยโทมัสเจฟเฟอร์สันก็คือ ก็คือผู้ที่ยกร่างรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาเมื่อสองร้อยกว่าปีมาแล้วครับ
โอ้โห
คนคนเดียวกันนี่นะฮะแต่ว่าเขียนรัฐธรรมนูญของอเมริกาซึ่งซึ่งบัดนี้เนี่ยก็ยังใช้อยู่โดยมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขน้อยมากครับนะครับ ก็อย่างที่ท่านท่านบอกว่าเมื่อความอยุติธรรมกลายเป็นกฎหมายไปแล้ว ก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็ลุกขึ้นสู้
อืม
นะฮะก็ก็ก็ลักษณะนี้ก็ก็ผมนึกว่ากันนะ ก็คือ ก็พวกเราก็พยายามจะชี้เห็นว่าและบรรดาคณาจารย์อีกหลายท่านก็ชี้เห็นว่า กระบวนการถอดถอนเนี่ย ทั้งที่ไม่ได้มีมูลฐานหรือบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญหนุนหลังเลยเนี่ย มันก็น่าจะเป็นความอยุติธรรมที่มันกลายเป็นกฎหมายแล้วนะครับ
อืม
นะฮะเพราะว่ามันมันไม่ไม่มีไม่มีไม่มี พื้นฐานอะไรเลยโดยเฉพาะผมก็อาจจะ เป็นห่วงคุณวิชามหาคุณเอาหน่อยๆด้วยซ้ำนะ
ยังไงคะ
คือ สังเกตไหมตั้งแต่ตอนเปิดคดีเนี่ย เปิดคดีในสภาเนี่ย คุณวิชาท่านโต้เดียวเลยลุกขึ้นซัดอย่างเดียวแต่ว่า บรรดาปปชทุกทุกทุกท่านนั้นจะนั่งเงียบกริบ ถ้าวันหนึ่ง เกิดมุมแบลงขึ้นมา ถูก สอยเอาบ้างย้อนกลับเพราะว่า สิ่งที่ขว้างไปแล้วมันกลับเข้ามาหาตัวเนี่ย คุณเอ้ย คุณวิชาจะเจอคนเดียวปปทุกคนก็ไม่เอาเลยเขาผมไม่ได้พูดอะไร
อืม
จะเจอรับรับไปคนเดียวกันแล้วกันนะ
ค่ะเต็มเต็ม
ครับ ในลักษณะนี้ก็เห็นได้ชัดว่า ขบวนการอย่างนี้มันเป็นเป็นเป็นการ เครียดแค้นชิงชังจะปราบจะขยี้คู่ต่อสู้คู่ปฏิปักษ์ทางการเมืองของตนให้หมดไป ให้ไม่ให้ไม่มีวันได้ผุดได้เกิดลักษณะของฉันคือการถอดถอนบุคคลทั้งที่ไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วเนี่ย ผลของมันก็คือว่าจะตามมาด้วยการห้ามปฏิบัติหน้าที่ทางการเมืองต่อไป ผมไม่ใช้คำว่าเล่นการเมืองเพราะว่าการเมืองไม่ควรจะเล่นนะ
อืม
มันไม่ควรจะมีหน้าที่ปฏิบัติงานทางการเมืองต่อไป
ค่ะ
เพราะห้ามไปเลยเหลือแต่พวกเราเท่านั้นจะทำไมอะไรอย่างนี้นะ
อืม
แล้วผมผมรู้สึกว่า โอกาส ที่จะ ถอดถอนมันยากนะครับ เราดูตัวเลขอย่างนี้ เราดูตัวเลขว่า เเมื่อมีการถอดถอนทั้งประธานสภาสูงและสภาล่างเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า สมาชิกที่เห็นด้วยมีแปดสิบเจ็ดเสียงครับ
ตอนรับหลักการตอนรับหลัก
ค่ะ
ตอนรับตอนรับหลักการว่าตอนตอนรับหลักการมีแปดสิบเจ็ดเสียง ไม่เห็นด้วยให้ถอดถอนเนี่ย มีเจ็ดสิบห้าเสียง ไม่ออกเสียงสิบห้าเสียง นะฮะ แล้วก็ ที่ ไม่ออกเสียงเลยนะฮะเออ ก็มีสิบห้าเสียงนะครับทีนี้จะเห็นว่า โดยหลักแล้วถ้าเรายังอ้าง รัฐธรรมนูญฉบับเก่า มันจะต้องได้เสียง สองในสามเนี่ยหมายความว่าจะต้องได้เสียงหนึ่งร้อยสามสิบสองคนขึ้นไปนะ ก็ในเมื่อเห็นด้วยแค่สี่สิบเจ็ดคนเออแปดสิบเจ็ดคนเพราะฉะนั้นก็ต้องไปหาอีกสี่สิบห้าคนคิดว่าง่ายไหม
ค่ะ อืม
ง่ายไหมฮะ ในขณะที่สวอดีตสวทั้งสี่สิบที่มาจากสภาเก่าสวเก่าเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่ในสภาใหม่เนี่ยสามสิบกว่าคนมันไม่พอ
สอง
มันมันไม่พอและ
อืม ก็ยังไม่ถึงร้อยสามสิบสองค่ะ
ครับลักษณะอย่างนี้นะฮะอีกทั้ง สภา นิติบัญญัติเนี่ยประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิที่น่าจะเชื่อว่า มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างจะสูงมีจำนวนหนึ่งแม้กระทั่งทหารเอง แม้กระทั่งทหารเองและบรรดาผู้ทรงภูมิรู้ทั้งหลายทั้งคณาจารย์ทั้งอดีตข้าราชการอะไรก็แล้วแต่นี่นะ ผมเชื่อว่าการจะเอาออกไปให้ได้ก็จะต้องได้หนึ่งร้อยสามสิบสองเสียงเลยลำบากเลยนะครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็ต้องคำนึงถึงว่าถ้าเราทำเงี้ยทั่วโลกก็จะมองประเทศไทยแปลกๆไงไม่รู้นะ แค่นี้เขาก็เขาก็แปลกหน้าดูอยู่แล้วเรา ไปไปไปถอดถอนบุคคลที่ไม่อยู่ตำแหน่ง แล้วก็ ประหลาดที่สุดคือว่า ถ้าเอาแนวคิดอย่างนี้นะจะถอดถอนนะท่านเชื่อไหมครับ ประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ดี หรือประธานาธิบดีเดวิดแคมรอนก็ดีจะต้องถูกถอดถอนหมดเพราะอะไรเพราะบรรดานโยบายของรัฐบาลที่ตั้งขึ้นนั้น ถ้าหากว่านโยบายใดมันไม่เข้าเป้าเนี่ย โอบามาก็มีหลายหลายนโยบายที่ไม่เข้าเป้าเดวิดแคมรอนก็มีท่านทั้งสองทั้งสองท่านนี้ท่านท่านบุคคลผู้บริหารประเทศท่านก็จะต้องไปติดตารางอย่างแน่ชัดต้องถูกเข้าไปนำขึ้นไปถอดถอนในสภาอย่างแน่
ค่ะ ถ้าว่าแบบไทยนะคะ
ซึ่งมันเป็นมันเป็นไปไม่ได้ครับ
ค่ะ
เพราะนโยบาย ไม่ใช่การซื้อขายเอากำคิดต้นทุนกำไรขาดทุนหรือกำไรเป็นหลัก นโยบายเป็นสิ่งที่เขาบริหารประเทศเพื่อจะให้ความเป็นอยู่ของประเทศชาติและประชาชนคนที่อยู่ในระดับต่ำกว่ามีโอกาสด้อยกว่าได้ยกฐานะมีรายได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ามันเข้าเป้าหรือไม่เข้าเป้าเนี่ยก็ไม่มีรัฐบาลใดในโลกนี้รวมทั้งประเทศไทยเลยตั้งแต่มีรัฐบาลมาตั้งแต่ปีพศสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่เคยมีรัฐบาลไหนต้องออกเพราะเหตุว่านโยบายไม่เข้าเป้าเลยสักราย
อ่า
เพราะฉะนั้นผมจึงมีความเข้าใจมีความเข้าใจลึกๆเป็นการส่วนตัวว่าการถอดถอนเนี่ย มันอาจเป็นไปได้ท่านประธานสภาสูงและสภาล่างเนี่ยอาจจะโดน แต่ว่าการถอดถอนท่านอดีตนายกหญิงคนแรกของประเทศไทยนั้น ผมว่า อาจจะไม่โดนนะครับ
อืมอ่ะลุ้นนะคะจะเป็นอย่างที่คุณสุภเกียรติได้มีการวิเคราะห์หรือไม่ทีนี้ในมุมของคุณบุญกลมบ้างค่ะการชี้แจงของคุณยิ่งลักษณ์และโอกาสที่จะนำสู่การถอดถอนไม่เฉพาะคุณยิ่งลักษณ์อย่างเดียวนะคะคุณสมศักดิ์แล้วก็คุณนิคมด้วยนี่จ่อรออีก อดีตสามสิบแปดสวที่รออยู่
คือ <clears throat> คือผมฟังการ ชี้แจงการทำหน้าที่ชี้แจงของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ใน
ค่ะ
ที่ประชุมเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ถือว่า ได้ทำหน้าที่ที่ดีนะ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนที่จะมีการชี้แจงนะคนก็ฝ่ายตรงข้ามก็มักจะดูถูกดูแคลนนะครับว่าเนี่ยจะอ่านโพยบ้างแล้วก็ไม่ก็
อ่า
มีจะถูกลุมยำในที่ประชุมบ้างอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
นายกยิ่งลักษณ์ทำหน้าที่ได้ดีนะครับแล้วก็ผมคิดว่าการไปชี้แจงด้วยตัวเองนั่นนะถือว่าแสดงถึงความหนึ่งคือความกล้าหาญ
ค่ะ
สองการที่มีสปิริตสามก็คือว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับได้ทำหน้าที่ท่ามกลางศัตรูทางการเมืองเนี่ยโดยที่ไม่ประมาทนะครับสามารถที่จะชี้แจงอย่างตรงไปตรงมาได้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
ที่เป็นเพราะว่าหายากนะครับในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามแน่นอนฝ่ายตรงข้ามก็ต้องการพยายามดิสเครดิตนะครับต้องเข้าใจก็เหมือนกับทนายของ
อ่า ค่ะ
โจทก์ใช่ไหมฮะเขาก็ต้องพยายามดิสเครดิตจำเลยนะครับอย่างคุณวิชาก็พยายามกล่าวหาว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์อ่านโพยบ้างอะไรบ้างนะครับผมอยากให้เพราะว่าท่านผู้ชมที่ที่ดูการถ่ายทอดวันนั้นคู่คงจะทราบว่าคุณวิชาก็อ่านโพยเหมือนกันนะครับก็อ่าน
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าน แกถือแน่นเลยค่ะ
นะครับ อ่านด้วยนะครับ
คุณยิ่งลักษณ์นี่ดูจอมอนิเตอร์เพื่อที่จะอธิบายในส่วนของน่าจะเป็นตัวเลขบ้างหลักการอะไรบางอย่างซึ่งมันจะต้องเป๊ะอันนั้นทุกคนเข้าใจแต่คุณคุณ
ครับ ครับ
คุณวิชาเนี่ย
ครับ
อ่านโพยแล้วก็บอกว่าซอแกสอนานนะคะซอว่าจะชุดจะทุจริตเนี่ย
ครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการทำหน้าที่ของท่านนายกยิ่งลักษณ์วันนั้นผมว่าประสบความสำเร็จมากนะครับไม่ว่าในทางการเมืองในทางการเมืองตรงที่ว่าหนึ่งก็คือว่าคนผู้ชมทางบ้านนะครับคงมีหลายระดับนะครับทั้งระดับชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างนะครับโดยเฉพาะชาวนาผมว่าท่านนายกผมว่า
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปอยู่ในหัวใจของชาวนานะ
ค่ะ
คือท่านพูดมาประโยคหนึ่งว่า เมื่อชาวนามีชีวิตความเป็นคือโครงการรับจำนำข้าวนะครับท่านบอกว่าเมื่อชาวนามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่มีหนี้สินช่องว่างระหว่างสังคมย่อมลดน้อยลง
อืม
นะครับคือต้องยอมรับว่าโครงการรับจำนำข้าวในชาวนาได้ประโยชน์นะครับก่อนที่จะมีการประชุม
ค่ะ
เรื่องพิจารณาเรื่องถอดถอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ทางสมาคมชาวนาจังหวัดนครปฐมนะครับก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงเรื่องประเด็นเรื่องถอดถอนท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยบอกว่าระวังนะมันจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวทำให้ชาวนาทั่วประเทศไม่พอใจ
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าโครงการที่ชาวนาได้ประโยชน์นะครับ
อืม
แล้วก่อนหน้านั้นผมก็เคยไปนั่งคุยกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทยักษ์ใหญ่คนหนึ่งนะครับเขาบอกว่านะครับคือเขาบอกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้ชาวนามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ไม่ดีขึ้นนะครับที่ไม่ดีขึ้น นะครับ ถ้าจะทำให้ชาวนามีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ท้องนาจะเป็นทุ่งรวงทองจริงๆนะก็คือโครงการรับจำนำข้าว
อืม
เพราะว่าชาวนาได้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่การที่ท่านนายกไปชี้แจงเขาเนี่ยผมว่า
อืม ค่ะ
ท่านนายกแล้วก็พรรคเพื่อไทยแล้วก็ฝ่ายพลังประชาธิปไตยรวมทั้งคนที่แอบเชียร์ท่านอยู่นะครับไม่ว่าจะเปิดเผยหรือ
ค่ะ
ไม่เปิดเผยก็ตามนะครับผมคิดว่าเห็นแล้วเนี่ยผมว่าชื่นชมนะ
ค่ะ ได้ใจเพิ่มเลยค่ะ
นะครับได้ใจได้ใจแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยผมยังเชื่อว่านะครับก่อนหน้านั้นผมก็พูดนะครับในรายการนี้ของเราเนี่ยแหละบอกว่าผมว่าการถอดถอนนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยผมว่าไม่สำเร็จหรอกครับถอดถอนลำบากทุกวันนี้ผมยังยืนยันนะครับเหมือนที่พี่สุเกียรติพูดถึงนะครับว่าหนึ่งก็คือมันต้องใช้เสียงสามในห้าของจำนวนสนชทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ห้า สองร้อยยี่สิบคน หนึ่ง
ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองคน
ร้อยสามสิบสอง ค่ะ
นะครับถ้าดูถึงฝ่ายทหารปฏิกิริยาของฝ่ายทหารแล้วก็สนชที่เขายังมองเห็นว่า ยังยังมีใจเป็นธรรมอยู่บ้างนะครับเขาเห็นว่าการถอดถอนของนายกยิ่งลักษณ์หรือการถอดถอนคุณนิคมกับคุณ สมศักดิ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าข่ายในทางกฎหมายนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือรัฐธรรมนูญมันไม่มีแล้วนะครับแล้วตำแหน่งทุกวันไม่ว่าตำแหน่งประธานสภาตำแหน่งประธานวุฒิประธานรัฐสภาก็ไม่มีแล้วนายกรัฐมนตรีของคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่มีแล้วนะครับท่านนายกก็บอกว่าถอดถอนมาสามครั้งแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะจะเอาอะไรมาถอดถอนอีก
ไม่เหลืออะไรถอดถอน ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คงเป็นเป็นเรื่องของการเมืองคือต้องการที่จะตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ค่ะ
ก็คือไม่ให้เพราะเขามองเห็นว่าถ้าหากท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเที่ยวหน้าก็อาจจะมาสมัครเลือกตั้งอีก
อ่า
นะครับก็เป็นหอกข้างแคร่ของของเขาอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาต้องการที่จะพยายามที่จะ
จัดการ
ทำลายตรงนี้นะครับพยายามที่จะตัดสิทธิ์ทางนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับอย่างที่ผมกล่าวเรียนไปแล้วว่า มันสนชมันมันไม่ใช่มีเฉพาะสี่สิบสวรวมทั้ง
ค่ะ
เครือข่าย อำมาตย์ที่เขาต้องจ้องที่จะเล่นงานอยู่ อย่างน้อยก็จะมีพวกสายทหารพวกนักวิชาการที่เข้าไปนั่งอยู่ในตรงนั้นนะครับแล้วเขาก็มองเห็นว่าบ้านเมืองเนี่ยมันจะเกิดความปรองดองได้เนี่ยมันต้องมีความ เป็นธรรมต้องมีความยุติธรรมนะครับถ้าหากคุณไม่ให้ความเป็นธรรมหรือไม่ความยุติธรรมไม่มีความสามัคคีก็ไม่เกิดก็อย่างที่เขาพูดกันนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่นี่มาฟังที่ผมมีคนหนึ่งนะครับนอกจากนักวิชาการที่พี่ศรีพูดถึงไปแล้วนะ
ค่ะ
มันมีคนหนึ่งที่ที่ที่น่าสนใจก็คือผมได้เรียนไปแล้วคือพลเอกนพดล อินทปัญญานะครับท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นหกรุ่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อืม
แล้วก็เป็นวิปของสนชคนหนึ่งด้วย
ค่ะ
นะครับคือท่านพูดหลังจากที่รับฟังการชี้แจงของทั้งสองฝ่ายไปแล้วท่านบอกว่าตอนนี้สนชได้รับเผือกร้อนมาแล้ว
นะ
คสชก็คือคณะกรรมการอะไรนะคสชนะฮะได้โยนเผือกร้อนมาให้สนช
ค่ะ รักษาความสงบแห่งชาติ
ทำให้สนชมีแต่เจ้ากับเจ๊ง
โอ้
นะครับเท่าที่ฟังทั้งสองฝ่ายชี้แจงก็ชี้แจงกันไปมา ตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจว่าจะลงมติอย่างไร ต้องฟังตอนซักถามก่อนนะครับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการปรองดองนะอันนี้ท่านก็พูดตรงๆนะครับแต่ถ้าย้อนไปเมื่อวันที่สิบเจ็ด
อืม
ว่าเมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับวันนั้นจะมีการประชุมว่าจะรับพิจารณา
ค่ะ
คดีของคุณยิ่งลักษณ์กับคุณสมศักดิ์กับคุณ นิคมหรือไม่นะครับ
นิคมค่ะ
พลเอกนพดล อินทปัญญาคนเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ
ท่านพูดเลยบอกว่าเนี่ย ส่วนตัวเห็นว่าเมื่อรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่มีผลบังคับใช้แล้ว ก็คงไม่สามารถเอาผิดได้นะครับดังนั้นสนชไม่ควรรับเรื่องไว้พิจารณา
อืมอืมแต่ก็รับนะคะ
นะครับ เอออันนั้นเป็นมติอย่างที่ว่าต้องใช้แล้วแปดสิบเจ็ดเสียงต่อเจ็ดสิบห้าใช่ไหมที่รับไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ครึ่ง เอาเสียงข้างมากค่ะ
อืมหากทำแบบส่งเดชไปมีหวังถูกฟ้องกลับแน่
อืม
ตนพร้อมให้ความเป็นธรรม
ค่ะ
ทำตามกฎหมายอย่าทำนอกกฎหมาย
ค่ะ
นะครับอันนี้พลเอกนพดลพูดไว้เมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
อ่า ด้วยความที่พลเอกนพดลหรือว่าบิกิพูดไว้แบบนี้หรือเปล่า มีสนชสายทหารนะคะ
ใช่
ยศพลอากาศเอกออกมาบอกว่าอย่าไปกลัว
อ่า
ก็ทำไปถ้าฟ้องไม่ได้ฟ้องเดี่ยวแน่ คือถ้าฟ้องก็ฟ้องทั้งคณะ ประมาณว่าไม่ตายเดี่ยวหรอกตายหมู่ ให้ทำทำไปซะอะไรลักษณะนี้นะคะ ทำตามข้อบังคับ แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญก็คือปี ห้าสิบ ที่ถูกฉีกทิ้งไปแล้ว ก็รอดูแหละค่ะว่าในเรื่องของการถอดถอนจะเป็นไปอย่างวิเคราะห์หรือเปล่านะคะ คุณศรีเองเนี่ยก็แสดงความเห็นในมุมที่บอกถ้ามีธงไว้แล้วเนี่ยต่อให้อธิบายดีขนาดไหนธงก็คือธงมันต้องเป็นไปแบบนั้น แต่คุณสุภเกียรติแล้วก็คุณบุญกลมบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยน่าจะยาก คุณสุภเกียรติเติมตรงที่คุณนิคมกับคุณสมศักดิ์บอกอันนั้นน่ะน่าจะเป็นไปได้นะคะ ก็ว่ากันไปละค่ะหลายอย่างได้แถลงค้านอย่างงดงาม แล้วก็กล้าหาญอย่างที่คุณบุญกลมได้บอกไปสำหรับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องการที่จะลดความ